ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Survival อีกแล้วนะเว้ย เสียงตุ้มเมื่อกี้มัน ไม่ใช่บ้านกูใช่ไหม เฮ้ย บ้าน MC เหรอชิบหายละ ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ครั้งที่แล้วก็อยู่อย่างนี้ต่อไปนะจ๊ะ คือแบบไม่ลงทุนอ่ะ กูไม่มีเตียง จริงด้วยกล่องอ๋อมึง หนวกหู บ้านกูนี่ว่ะ ชิบหายละอย่านะ อย่ามี creeper ขอร้อง อึส โอ้เหล็กตั้ง3ก้อน เก็บ มึงอีกแล้วล่ะ มึงจะเคาะอะไรกัน นัก กันหนา กูสาห์อยู่บ้านไม่ให้มึงรู้แล้วนะ เฮ้ย เห็นวะไอ้ยี่กูตกใจมึงอะ ยี่กูนึกว่าตัวอะไรมา โอเค ยังไม่หิวเนาะ3 2 1วิ่งเก็บ วิ่งบวกวิ่งบวก คือต้องวิ่งบวก ไปเคลียร์มอน โอ้ยเฮียอะไร Holy crap โอ้โอ้ เฮ้ย เชี่ย spider มันอยู่ไหนเนี่ย กูหลอนนะไอ้สัส โอ้ยกระตุก อยู่แต่ในบ้านก่อนแล้วกันแล้วยังไม่มีอะไรน่ากลัวมาก เล่นในหมู่นี่ก็ลำบากอยู่นะอุ้ย ดักจังวะ เล่นซอมบี้มาสี่อันเก็บไว้ก่อน เรายังไม่กินนะ โอ้ย นี่มันพอจะละ เราโอ้ ร้อนชิบหายแล้ววันนี้ ไอ้ลูน่ายกเลิกทำโปรเจกต์แล้วนะบอกละ ไม่รู้บอกว่าหรือยังไอ้ลูน่ายกเลิกโปรเจกต์แล้ว ว่าอยากเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องมากกว่าที่ เกม RPG แนวเนื้อเรื่องมากกว่าที่เป็นอย่างนั้นนะแต่มันไม่ค่อยมัน กี่โมงแล้วเนี่ย มอง มีพระจันทร์ไหมเนี่ยวันนี้ เฮีย มาอาศัยบ้านกู วิ่งปั่นป่วน จะตบด้วยดาบเลย อุ้ย เชี่ยเป็นไร เป็นอะไรต้องทำไมนี่ก็ตกใจเข้าใจไหม เฮียยังเสียวๆอยู่ ผ่านมา3 นาทีแล้วยังไร้สาระอยู่เลย มืด ตึ๊บ ว่าไงไอ้สัส มีลาวาฟรี3 อัน เอาไปทำ cobblestone gen ดีกว่า เฮ้ยเหล็กกูมีกี่ก้อน3เป๊ะ เออว่ะ โอ้โหทำไมต้องเป็นแบบนี้เนาะ ต้องการอีกนิดนึง สติ๊กเป๊ะเลยคุณรู้ได้จะทำอะไรเนี่ย นี่ เรียบร้อย กระตุกจังวะ ตรงมันจะเป็นไม้กับหิน ที่ต้องเอาออกมาสองอย่าง จะให้หินค่ะ ตรงนี้ใช่ไหม ขุดออกครับบันไดเนี่ยออกเกะกะเนี่ย เนี่ยได้ไม้ฟรีอันหนึ่ง ปรึบ จะผมมาละ เอาไว้ทำเป็นทางเข้าคอกสัตว์ โอเค โอ้ย โอเคเริ่มเช้าโอ้ spider แม่งอยู่ในบ้านอีกก็ตรงนู้น นั่นไงหิน มาเป็นก้อนเลย ขุด ขุดเอาไม้ ขุด อ้าวเขี้ยไม้หาย หนึ่ง โอ้ ตกจังวะ แต่เลเดอร์ก็ทุบง่ายอยู่นะ โอเค ลงเก็บไอเทม ลงไปบวกมอนอีกสักนิดนึง พวกมันที่มันติดอยู่โอเคอย่างน้อยก็เอาชีวิตรอดได้ละคืนหนึ่งอ้าวกระตุก โอ้โห ซอมบี้เหี้ยฟาร์ม กูด้วย แอก5บล็อกพระเจ้า ชิตกใจ มี creeper นะ กูไม่เอา creeper อย่าบ้านแม่งบึ้ม โอ้ย กระตุก โอเค ไปหาทอสมาปักว่า มันไอ้นี่แล้วนะมืด ร้อน ต้องจำใจร้อนหรอวะ ทอสโอ้ my god ขาได้8 อันแล้ววะ หาเก็บสติงมานี่ก็ได้อะไอ้เหี้ย ถ้าผมเล่นในคอมจะทำได้ดีกว่านี้นะ ถ้าผมเล่นในคอมจะพกทุกอย่างเพราะว่ามันเคลียร์สล็อตง่ายกว่าไง อันนี้มัน น่าจะ บางคนอาจจะเข้าใจก็ได้ทำไมมันพก pickaxe อะไรอย่างนี้มาด้วย มันลำบาก เมาวันนี้ แกมันอยู่ไหนหมดเนี่ยโอ้กด my god so lucky so dicky ทุย โอ้ย เฮีย ขึ้นยากอ่ะ อ๋อห้องสมุดใช่ไหม ชิวละอ๋อกระตุก เดี๋ยวก็มีสมุดใช้ทุกวัน นี่ ถ้าจะมา ขุดบันไดตรงนี้ แต่ตอนนี้คิดได้แค่นี้ นายคิดว่าถ้าปักทับตรงนี้ ถล่ม อยากให้มันบั๊กอย่างนี้ต่อไป อี ปัก ก็ไม่อยากให้หมู่บ้านเรา แพร่เชื้อ monster นะจ๊ะ โอ้ลาวา อุ้ม จ้าอาหารรสไวชิบหายเลย บ้านหลังนี้มันเข้าทางไหนเนี่ย เดี๋ยว บ้านมันเข้าทางไหน อยู่ในนี้ไปแล้วกันนะพี่ ถ้าจะโดนขังเดียวขนาดนี้อยู่ๆไปเถอะ ยังไงมึงก็ไม่ตายนอกจากว่ากูจะขุดเข้าไปฆ่า ปากไว้อย่างนี้ ยังไม่มีมอนหรอก ชักไว้ โอ้ยขี้เกียจแล้วอ้อค้าง แรมกูจะเต็มแล้ว โอ้ย my god กูจะบ้าตาย แป๊บนะ เอามันมากินสักอันดิเดี๋ยว มันเนี่ยแหละ ถึงไม่คุ้มก็กินไป เก็บเกี่ยวผลผลิตแอก ถึงยังไงก็ ทำคลิปมาเป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้วล่ะตูเนี่ย เดี๋ยวก็ตัดว่ามันจะเลย15 นาที มันจะ มีปัญหาในการลงคลิปใหม่ๆก็ลำบากเลย เข้าใจไหมจะ ถึงห้าม ลง15 นาที โอเค คลิปนี้กันนะ โอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะจากคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าจะดูต่อก็กดซับฮะเอาละฮะสำหรับนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน มันค้างอะไรอีกเนี่ย